สวัสดีครับแฟนๆรายการ The Guitar Mag ครับผมทิวอธิวัฒน์อภิเลิศรุ่งรัตน์นะครับวันนี้เจอกันอีกแล้วกับรายการลองของ by The Guitar Mag นะครับที่เราจะแนะนำเครื่องดนตรีดีๆรวมไปถึงเทคโนโลยีเกี่ยวกับดนตรีเนี่ยส่งตรงถึงบ้านคุณเลยครับวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของระบบเสียงครับซึ่งเป็นระบบเสียงจากแบรนด์ชั้นนำของโลกอย่าง BOSE นี่เองนะครับเขามาพร้อมกับนวัตกรรมนะครับ BOSE Power Share X นะฮะบอกเลยว่าโอ้โหเป็นนวัตกรรมที่ผมเองก็เพิ่งได้ทราบมาเหมือนกันว่ามันช่วยนะครับในเรื่องของการขับกำลังเสียงออกมาได้ดีและมีประสิทธิภาพมากๆมันเหมาะกับใครและการใช้งานเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวให้ดูครับ น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะฮะกับ BOSE Power Share X นะครับเพราะว่าเขาเป็น Amplifier นะครับ4 Channel นะครับแล้วก็ร่วมกันดีไซน์นะฮะร่วมกับ PowerSoft นะครับทำให้การส่งกำลังแรงขับเนี่ยออกมาได้ balance ได้ดีมาก ๆ ในแต่ละห้องที่เราไปติดตั้งนะครับซึ่งหน้าต่างเขานี่ฮะอยู่ด้านหลังผมเลยนี่เป็นแผงใหญ่มาแบบนี้นะฮะ BOSE Power Share X เนี่ยนะครับเขามีให้เลือกหลากหลายวัตต์ตามวิศวกรที่ไปดูหน้างานนี่ต้องเลือกใช้นะครับเอาจริงๆแล้วมันมีทั้ง 1,200 วัตต์ครับ 2,400 วัตต์ และ 4,800 วัตต์นะครับแล้วแต่ที่เราจะเลือกใช้ได้เลยนะฮะแล้วข้อดีของเขานะครับสมมติผมยกตัวอย่างตัวกำลังวัตต์ 1,200 วัตต์ครับสมมติคุณมีนะครับหัวแอมอยู่ 4 หัวนะครับมันก็ถูกกระจายไปนะครับอย่างละ 300 วัตต์ให้มันครบ 1,200 วัตต์ใช่ไหมแต่ตัวนี้มันเป็น AI ที่มันฉลาดมาก ๆ เลยที่มันจะคอยรอดูว่าเฮ้ยลำโพงเนี้ยคุณอาจจะใช้ไม่ถึง 300 วัตต์ก็ได้ลำโพงที่ 1 คุณอาจจะใช้ 300 ลำโพงที่2เนี่ยคุณอาจจะใช้แค่ 200 ลำโพงที่ 3 คุณอาจจะใช้แค่ 400 แล้วลำโพงที่ 4 อาจจะใช้แค่ 300 อย่างเงี้ยนะครับมันประมวลผลให้อัตโนมัติเลยโดยที่เราใช้โปรแกรมในการดีไซน์ครับเสียงในแต่ละห้องเนี่ยที่คุณอยากจะได้อาทิเช่นผมเปิดผับบาร์หรือร้านอาหารในแต่ละโซนเนี่ยผมอยากให้เสียงที่มันออกมาเนี่ยแตกต่างกัน พอเสร็จเรียบร้อยเขียนในโปรแกรมครับมันจะถูกส่งเข้ามาครับที่นี่เลยครับ Control Space นะครับ Control Space เนี่ยก็จะมีหน้าที่ควบคุมนะทั้งหมดเลยนะครับเวลาคนที่จะมาเปิดใช้งานก็แค่ปรับเปลี่ยนแค่ Control Space แค่นี้คุณก็สามารถ control เสียงได้แล้วมันมีให้เลือกหลากหลายนะครับตามการใช้งานครับบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้กำลังวัตต์ที่เยอะขนาดนั้นคุณก็ใช้ไป 1,200 วัตต์นะครับหรือถ้ามีบริเวณที่ติดตั้งในตัวของลำโพงนะครับที่มากขึ้นคุณเลือกใช้ได้เลยนะครับ 2,400 วัตต์หรือแบบโหมาแบบเต็ม steam เรามีให้ถึง 4,800 วัตต์นะครับรับรองว่าเสียงที่มันถูกแชร์ไปมันจะถูกประมวลผลนะฮะจากตัว Control Space ที่เราลงโปรแกรมไว้แล้วนะฮะกระจายเสียงออกไปทำให้โซนแต่ละโซนที่คุณติดตั้งไว้นะฮะโดยที่ปรึกษาจากวิศวกรติดตั้งเนี่ยก็จะได้เสียงตามที่คุณต้องการนะครับอันนี้แหละครับเป็นเทคโนโลยีที่ผมเชื่อว่าไม่มีที่ไหนมี แล้วก็มีการ control ง่ายๆนะครับผ่านแอปพลิเคชันนะครับที่ทาง BOSE มีนะครับเอาจริงๆ มันง่ายจริงๆนะครับเดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้ในเรื่องของการ control ผ่านโทรศัพท์มือถือเห็นไหมฮะในเรื่องของโลกของนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าการพัฒนาต่อไปจะเป็นยังไง แต่วันนี้สิ่งที่คุณสัมผัสได้ครับกับ BOSE Power Share X ที่ เขาเรียกว่าส่งกำลังขับให้แต่ละตัวนะครับได้อย่างอัจฉริยะ ใครที่ชอบในเรื่องของเสียง ใครที่ชอบในเรื่องของความพรีเมียมของรูปลักษณ์แล้วก็ความคงทนของการใช้งานนะครับ ผมว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์เลย หลายคนบอกโหทำไมระบบมันซับซ้อนจังเลย จะทำยังไงดี คุณไม่ต้องซีเรียสครับ จริงๆ อัศวโสพลนะฮะของเรามีทั้งทีมงานที่จะคอยช่วยคุณออกแบบครับ ตั้งแต่ลงหน้างานเลยสมมติวันนี้ผมจะเปิดร้านอาหารหรือเปิดผับบาร์นะฮะผมเข้าไปคุยกับอัศวโสพลครับแล้วก็อาจจะปรึกษาว่า อยากได้โซนตรงนี้โทนแบบนี้ mood and tone แบบนั้นเสียงแบบนี้เราสามารถดีไซน์ให้คุณเลย คุณเพียงแค่บอกความต้องการของคุณมา แล้วคุณให้อัศวโสพลนะฮะดีไซน์เสียงที่คุณอยากได้กำลังวัตต์ที่ใช้สามารถปรึกษาได้เลย และการใช้งานถ้าสมมติเราติดตั้งเสร็จแล้ว คุณก็สามารถเปิดการใช้งานง่ายๆกับ Control Space ตัวนี้แค่นั้นเองครับ ก็จะมาช่วยให้คุณเนี่ยนะครับเต็มที่กับระบบเสียงที่คุณอยากได้ในรูปแบบของผู้เชี่ยวชาญแบบมืออาชีพที่จะคอยช่วยคุณครับ เอาล่ะ หมดเวลาลงแล้วครับ กับรายการลองของ by The Guitar Mag นะครับ ซึ่งตอนหน้าทิวจะนำเทคโนโลยีเกี่ยวกับดนตรี เรียกว่าอุปกรณ์ดีๆ อะไรมาแนะนำเนี่ยฝากติดตามด้วย แล้วก็ฝากติดตาม The Guitar Mag Channel นะฮะทุกๆ แพลตฟอร์มเลยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการดนตรี อุปกรณ์ดนตรี รวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆนะครับยังไงฝากเอาไว้ด้วยครับ ครบทุกความต้องการของคนดนตรี The Guitar Mag Music Inspiration Magazine สวัสดีครับ